ได้ เพราะการใช้ช่วงเวลายาวๆเนี่ยมันจะได้ ขันติ ความอดทนมันเหนียวแน่นขึ้นไม่เปราะบางเนี่ยเหมือนต้นไม้อะ ที่อายุมันยืนยาวๆเนี่ยเนื้อเหนียวเนื้อแข็งนะ มันก็ทำให้ต้าน พายุแดดลมต้านความแรงความ ฝนได้ดีเพราะมันเหนียวแน่น นี่จิตใจของคนเราเหมือนกันถ้ามันทนอะไรได้นานๆเนี่ย จิตใจของเราก็จะเหนียวแน่นหนักแน่นลึกซึ้งมากขึ้นนะ แต่ถ้าเรา ใช้เวลาช่วงทำอะไรสั้นเข้าใจดีแล้วก็ตามแต่ว่า คุณภาพของจิตเนี่ยความเหนียวแน่นความหนักแน่นไม่พอ โดนอะไรกระทบนิดกระทบหน่อยก็เปราะบาง หวั่นไหว ขุ่นมัวได้ง่าย เพราะความอดทนไม่พอ เพราะเราอยู่ในโลกนี้ <coughs> มันจะต้องมีความอดทน ต่อเวทนาต่างๆซึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่มี ขันติตัวนี้ชัดเจนแล้วเนี่ยปัญญาก็เกิดยาก เพราะว่าปัญญาขันติกับสมาธิมันเป็นเรื่องเดียวกัน ขันติปรมังตโปติติขาขันติคือความอดกลั้น ขันติที่ประกอบด้วยตีติขาขันติปรมังตโปติติขา ความอดกลั้นความเหนียวแน่นมันประกอบด้วย ไตรสิกขาหรือตีติขา ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาขันติที่ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา คือไม่เปราะบางแตกหักขุ่นมัวได้ง่าย มีอะไรมากระทบกระแทกก็ นิ่งได้เฉยได้ ท่านเรียกว่าตัวการปฏิบัติต้อง มีความ เหนียวแน่นยาวนาน เพราะฉะนั้นการที่ปรารภความเพียรยาวๆเนี่ย มันได้เห็นปัญหามันได้แก้ปัญหา แล้วก็ได้ยืนหยัดต่อ ปัญหาที่เกิด นะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นช่วงเวลามันไม่ใช่เป็นเวลามากเวลาน้อยเวลายาวเวลาสั้น แต่เป็นเวลาแห่งการ ฟูมฟักบ่มเพาะ ตัว อินทรีย์ ของเรานี่ให้มีความเข้มแข็งเหนียวแน่นเหมือนกับแม่ไก่ ถ้ามันบ่มเพาะฟักลูกของมันไม่นานเนี่ย ไข่มัน จะไม่เบาเป็นลูกหรือออกแต่ว่ามันก็อ่อนแอไม่มีความเข้มแข็ง แต่แม่ไก่ตัวใดมันบ่มเพาะมันฟักลูกได้นาน มีความอดทนสูง มันก็แตกออกมาเป็นลูกไก่ได้นับได้มากแล้วก็เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นในแง่ของนามธรรมนั้นเป็นธรรมชาติแบบเดียวกันนะไม่มีอะไรแตกต่างกัน นี่การปฏิบัติการที่เราได้ต้องยืนหยัดต่อเวทนาต่างๆ เราก็จะต้องมีจุดที่เฝ้าดูเฝ้าคอยระวัง เราเป็นไม่ได้ฝ่ายตั้งรับฝ่ายเดียวต้องฝ่ายลุก ฝ่ายลุกด้วย หมายความว่า เวทนาต่างๆที่จะต้องทำให้ เราเกิดความ หนักหน่วงถ่วงทับหรือเกิดความทนไม่ได้เนี่ยมัน จะต้องพัฒนา อายุของมันขึ้นตามลำดับจากสบาย เป็นความไม่สบายปานกลางเป็นความไม่สบายจนทนไม่ได้ มันไต่ขึ้นไปตามลำดับแหละ ทีนี้เราก็แก้ไข แต่ในส่วนเวทนาทางกายเนี่ยมันง่ายต่อการสังเกตง่ายต่อการแก้ไข แต่เวทนาทางจิตเนี่ย มันค่อนข้างยาก เพราะว่ามันไว มันไว เมื่อมันไวแล้วมันก็จะ เปลี่ยนไว นะไม่ทันได้ สังเกตว่ามันหยาบแค่ไหนกลางแค่ไหน ละเอียดแค่ไหนปุ๊บปั๊บมันก็หยาบเลยปุ๊บปั๊บมันก็ละเอียดเลย มันก็เลย ตามแก้ไม่ทันตามแก้ไม่ถูก ดังนั้น เราก็ต้องหมั่นฝึกฝน คอยสังเกต พอเรารู้ว่าเวทนาแต่ละตัวนั้นมันเกิดมาจาก จิต เป็นผู้รับรู้ ร่างกายนั้นมันไม่รู้เรื่องอะไรจับมันไปทรมานจับมันไปฝังไปเผามันก็ ไม่มีปัญหาถ้าใจไม่มี แต่พอมีใจเนี่ยร่างกายก็พลอยที่จะรับรู้ผัสสะ เวทนาไปด้วยนะ ดังนั้นเราก็หันกลับมาดูบ่อยๆดูเข้าไปที่กายดูเข้าไปที่ใจดูไปที่ความรู้สึก เป็นผู้ดูอย่างเข้มแข็ง สมมุติว่าเรา ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในระดับใดก็ตามระดับหยาบกลางละเอียดเนี่ย มันก็มีนัยยะทาง เวทนาทั้งหมดอะ ทำไมเราต้องเคลื่อนไหวบ่อยทำไมต้องเคลื่อนไหว ทีหรือทำไมต้องเคลื่อนไหวเร็ว เราขาด การยั้งการหยุดการเฝ้าดู ทีนี้เราก็ฝึกการยั้งฝึกการหยุดฝึกการเฝ้าดูไปเรื่อยๆบางสิ่งบางอย่างที่จะกระตุ้นให้เราต้อง ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหรือทำให้เราตอบสนองทันทีเนี่ยเราก็ ยับยั้งฟัง ยับยั้งชั่งใจเฝ้าดู จนกระทั่งเห็น นะ จนกระทั่งเห็นเบื้องหลังของการ ปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งมันหมายถึง จิตของเรา ทำหน้าที่ เข้าไป ตอบสนองอะไรบางอย่าง มันถึงมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ทีนี้เราถ้าเราเป็นผู้เฝ้าดูอย่างใกล้ชิดเนี่ย เราจะเริ่มรู้ตั้งแต่เรา เริ่มจะเคลื่อนไหว เราเริ่มรู้ก่อนที่เราจะเคลื่อนไหว ถ้าเราไปรู้หลังจากเคลื่อนไหวแล้ว มันก็ไม่ทัน แต่ก็ยังดีการเคลื่อนไหวแล้วรู้ทันก็ยังดี แต่บางคนเคลื่อนไหวไปตั้งเยอะแล้วก็ยังรู้ไม่ได้เลยว่าเราเคลื่อนไหว ทำไมอะไรอย่างไร เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ พลิกตรงนั้นจับตรงนี้แคะตรงนั้นเกาตรงนี้หมุนตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้ไปเรื่อยๆบางทีเราไม่มีโอกาสได้เฝ้าดูเลยมันไปของมันเอง ลักษณะนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษา ถ้าเราไม่ เฝ้าศึกษาเวทนาในระดับนี้ในระดับนี้บ้างเนี่ย เราก็จะไม่เห็น เวทนาขั้นละเอียดอ่อน อันนี้คือวิธีเรียกว่าลุกรับไม่ใช่ตั้งรับ ตั้งรับหมายความมันเคลื่อนไหวไปแล้วถึงไปตามรู้มันเขาเรียกว่าตั้งรับ แต่ลุกรับเนี่ยมันยังไม่ทันเคลื่อนไหวแล้วเรารู้เสียก่อนว่ามันจะเคลื่อนไหวแล้วนะ เราก็สามารถรู้เท่าทันแล้วก็ บังคับบัญชามันได้แล้วก็ควบคุมมันได้จะเคลื่อนไหวแบบไหนช้าหรือเร็ว นี่เขาเรียกเป็นฝ่ายลุกลับ นะ ซึ่งมันได้เปรียบแต่เป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยมักจะเสียเปรียบคือหมายความว่ามันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปแล้วไปรู้ทัน นะโอกาสที่จะ หลุดมันมีเยอะนะ บางคนเคลื่อนไหวไปตั้งนานแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเคลื่อนไหวไหลไปเรื่อยๆลักษณะนี้ มันก็เลย ความเปราะบาง แตกหักมันก็เลยมีง่ายขึ้น การกระทบกระทั่งและการตอบสนองมันก็เร็วขึ้น ขาดการยับยั้งขาดการเฝ้าดู ซึ่งเรื่องเหล่านี้ดูเหมือนยากแต่มันก็ไม่ยากถ้าเราพยายามจะทำนะ แต่นี่คือการต้นตอแห่งการศึกษา มีการสังเกตการเฝ้าดูการศึกษาการ เรียนรู้และการตามรู้ เพราะฉะนั้นศาสตร์อันนี้มันเป็นศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าท่าน ได้พบมาเรียกว่าพุทธศาสตร์หรืออริยศาสตร์ ซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็พิสูจน์มาได้ผลก็มาบอกกันต่อ นะ นี่ถ้าหากว่าเรา ไม่ฝึกฝนจากจุดนี้เราก็ไม่ไปรู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร เริ่มต้นอย่างที่เขาทำกันคือนั่งสงบ เพื่อเสวยความสงบเพื่อพบ ความสงบ มันไม่ใช่ต้นตอของปัญหานะต้นตอปัญหาว่าทำไมเราถึงคิด ทำไมเราจึงทำทำไมเราจึงเคลื่อนไหวทำไมเราจึงรู้สึก เพราะอะไร แล้วก็ตามรู้ตาม แก้มันไปเรื่อยๆตรงนี้ต่างหากที่มันต้นตอของปัญหา คำว่าสงบคือร่างกายเนี่ยสงบจากทุกขเวทนา จิตสงบจากความคิดปรุงแต่ง ไม่ใช่สงบแบบไม่รู้สงบแบบสงบแบบ เสวยไม่ใช่อย่างนั้นนะในวิปัสสนาเนี่ยสงบแบบ การปรุงแต่ง เช่นร่างกาย มันปรุงแต่งออกมาเป็นเย็นแล้วอ่อนแข็งเข่งตึงเนี่ยถ้าเราทำให้มัน เย็นแล้วอ่อนแข็งเข่งตึงได้เบา สงบระงับ นี่ก็เรียกว่าสงบจากสังขาร ทางด้านจิตใจเหมือนกันถ้าเราสามารถ สงบระงับสังขารใจคือความคิด วิตกกังวลต่างๆให้มันสงบระงับไป สมาธิมันก็เกิดโดยที่ไม่ต้องทำ เพียงแต่ทำการปรุงแต่งของจิตให้มันสงบระงับเท่านั้นสมาธิก็ปรากฏ แต่เราก็ไปนั่งสมาธินั่งสงบเป็นวรรคเป็นเวรทั้งๆที่ว่ามันไม่มีอะไรจะต้องไป ทำ เพราะมันไม่มีการปรุงแต่งในบางครั้งนะ เพราะนั้นเมื่อเราปฏิบัติในเวทนาแบบนี้ บ่อยๆเราก็สามารถรู้เวทนาเบื้องต้น ก่อนจะ รู้สึกขณะรู้สึกและรู้สึกไปแล้ว ก่อนที่จะคิดขณะที่คิดและคิดไปแล้ว ก่อนที่จะ พูด หรือกำลังพูดหรือพูดไปแล้วก่อนที่จะทำกำลังทำหรือทำไปแล้วเนี่ย เรารู้ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งขึ้นมาชัดๆมันนั่นเป็นการภาวนา แต่ถ้าเราไม่รู้ทั้งสามขั้นตอนเลยเนี่ย ก่อน ทำก็ไม่รู้ขณะทำก็รู้ทำไปแล้วก็ยังไม่รู้ก็เริ่มไม่รู้ในสามการ เราไม่มีปริวัติสาม ที่เราสวดในธรรมจักร อาการ12ปริวัติสามอาการ12ก็หมายความว่าอาการ ของเวทนา ทั้ง ในอริยสัจสี่กิจในกิจของอริยสัจ อาการละสามละสาม ก่อนที่จะทุกข์ขณะทุกข์และทุกข์ไปแล้ว ก่อนที่จะอยากขณะอยากและอยากไปแล้ว ก่อนที่จะสงบกำลังสงบและสงบไปแล้ว แล้วก่อนที่จะ สังเกต แล้วก็กำลังสังเกตอยู่สังเกตไปแล้วเนี่ย ทั้ง12อาการนี้ มันก็เรียกว่า มีปริวัติสามอาการ12ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเพราะได้รู้อาการเหล่านี้จึงมั่นใจได้ว่าการตรัสรู้ นั้นบริสุทธิ์เพราะได้รู้ปริวัติสามและอาการ12ทุกข์ก่อนที่จะทุกข์กำลังทุกข์และทุกข์ไปแล้ว ก่อนที่จะอยากกำลังอยากและอยากไปแล้วก่อนที่จะหยุดกำลังหยุดและหยุดไปแล้ว ก่อนที่จะสังเกตกำลังสังเกตหรือสังเกตไปแล้ว อาการสามอาการ12อย่างนี้ แม้ว่ามันจะยากขนาดไหนเราก็ต้องทำเพราะมันไม่มีทางอื่น เราบอกว่าเราทำไม่ได้มันไม่ได้เพราะเราไม่ทำไม่พยายามจะทำเราบอกทำไม่ได้ แต่ถ้าเราพยายามจะทำมันต้องทำได้ในระดับใดระดับหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เกิดประสบการณ์และชำนิชำนาญ แต่ส่วนใหญ่ช่วงฟังเนี่ยดูเหมือนเราจะทำได้นะแต่เวลาไป พฤติกรรมจริงเรากลับไม่พยายามที่จะทำหรือทำไม่ได้ เพราะเราไม่พยายาม ไม่ ได้ฝึกฝนเหมือนกันนะ ดังนั้นเองเราพยายาม100 ครั้งมันสำเร็จสัก5 ครั้งหรือ10 ครั้งก็ยังดี ให้มีความพยายาม พอมันได้เริ่มได้5 ครั้ง10 ครั้งต่อไปมันก็ได้20-30 ครั้ง ใน100ที่ใน101ถ้าเราไม่พยายามเลยมันก็เป็นศูนย์อยู่ดี มันไม่ได้1 2 3ไปตามลำดับแล้ว นะ ดังนั้นเอง ในแง่ของนามธรรมการศึกษานามธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากรูปธรรม ใช้หลักแมคานิกแบบเดียวกันรูปธรรม นั่นก็อยากจะให้เรามี การศึกษา ในลักษณะอย่างนี้มากขึ้นลักษณะที่ไมโคร ลักษณะ micro observation การสังเกตในระดับ ลึกระดับเซลล์นะระดับไมโคร ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาต้นเหตุนะแก้ปัญหาได้ ลึกได้ละเอียด เท่าใดเนี่ยนะโอกาสที่เราจะ หยุดปัญหาได้สนิทได้มากขึ้นนะ เช่นเราไปรอรถเนี่ยก่อนรถจะมา เราก็รู้ว่า มันกำลังมาพอรถเข้าสถานีมารถกำลังมา พอรถหยุดเราก็รู้ว่ารถหยุดเราขึ้นรถ ก่อนที่จะขึ้นรถแล้วกำลังขึ้นรถแล้วขึ้นรถไปแล้ว ทีนี้ก่อนรถจะหยุดเราก็รู้รถหยุดกำลังหยุดอยู่ก็รู้ รถหยุดแล้วเราลงรถเราก็รู้อย่างเงี้ย ในลักษณะแบบเดียวกัน ปัญหาโครงสร้างเดียวกันนะแต่ว่าสามารถเอาไปจับไปบูรณาการได้ ทุกๆกิจกรรม ในคำสอนพุทธในเรื่องของอริยสัจ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านมาตรัสรู้เรื่องนี้ ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครที่จะคิดเรื่องเหล่านี้ได้เลยซึ่งมันเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องที่ทำได้ แต่ไม่มีใครคน คิด รู้หลังจากพระพุทธเจ้ารู้เท่าทันนี้มาท่านก็ตามติด ท่านสังเกตศึกษาอยู่ถึง7 สัปดาห์ เรียกว่า49 วัน หลังจากท่านรู้เขาโครงสร้างของมันเรียกว่าตรัสรู้แล้วรู้โครงสร้างทั้งหมดของมันแล้วเนี่ยท่านก็มาลงลึกในรายละเอียดถึงเป็นเวลาเดือนเศษ จนกระทั่งมั่นใจ นะเขาเรียกระดับปรมัตถ์ เพราะนั้นเราศึกษานี่มันการศึกษาในระดับปรมัตถ์เราจะทำเล่นเหยาะๆแย่ๆมันไม่ได้ไม่รู้ เราจะทำพอผ่านๆไปวันๆมันก็จะสู้ในสายอื่นเขาไม่ได้สายอื่นซึ่งเขาก็ไม่ได้ดีอะไรมากกว่าเราแต่ว่าทำไมเขาจัดเป็นเรื่องเป็นราวเป็น กิจกรรมเป็นล่ำเป็นสันก็เพราะว่าการจัดระเบียบ คนแต่ละคนเขามีวินัยในตัวเอง ไม่ทำตามอยากทำตามระเบียบวินัย แม้ว่าคำหลักคำสอนไม่ได้ลึกซึ้งอะไรแต่เขาก็ทำได้ดี แต่ในวิธีการเนี่ยถ้าว่าไปในวิธีการของพระเทียนที่เราศึกษาเนี่ยมีความละเอียดอ่อนลึกซึ้งมากถ้าเทียบตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันลงตัวกันหมด แต่เราก็ ขาดความ ศรัทธาอย่างมั่นคงที่จะศึกษานะ เราก็จะไปตามความรู้สึก เดิมๆของเราเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยทนอะไรได้นาน มีความเปราะบาง ในการ ตอบสนองมากเกินไป มีความเปราะบางในการที่จะทน ต่อเวทนาต่างๆนะ แต่ในการสังเกตการตามดูการสังเกตตามอย่างใกล้ชิดเนี่ย เป็นเรื่องที่ น่าศึกษามากนะตาม ที่อามาได้ศึกษามา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงระยะสั้นๆแต่มันก็ได้เห็นอะไรลึกๆไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราจะรู้ได้อย่างนี้นะแต่เราควรที่จะฝึกไว้เป็นบางครั้ง ถ้าฝึกไว้บ่อยๆเราก็ยิ่งแยบคายแล้วก็ยิ่งลึกซึ้งเรายิ่งหนักแน่น ฝึกในเรื่องของการ ก่อนรู้ขณะรู้และรู้แล้วก่อนเห็นขณะเห็นได้เห็นแล้ว ก่อนทำขณะทำได้ทำแล้วก่อนพูดขณะพูดและพูดแล้วพวกนี้ ให้ไปสังเกตสิ่งเหล่านี้บ่อยๆนะ เราจะทำได้สักเท่าไหร่ก็ไม่ว่า แต่ขอให้ได้ทำได้มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะทำได้ทุกเรื่องแต่เรารู้สึกว่ามันมีประสบการณ์ในเรื่องที่จะทำอย่างนี้ อย่างน้อยเราเอาไปใช้ถูกพูดถูกทำถูกอ่ะ เหมือนกับเราจะสร้างบ้านเนี่ย ก่อนทำก่อนสร้างเนี่ยเราทำไง มีการกัดการวัดการเริ่มต้นอย่างไรแล้วขณะทำลงมืออย่างไร แล้วทำแล้วเนี่ยตัวบ้านออกมาเป็นอย่างไร มันได้เห็นกระบวนการ นะ ตามภาษาปฏิบัติเขาเรียกว่าอสัมโมหะ อสัมโมหะสัมปชัญญะ คือได้เห็นกระบวนการเริ่มต้นจนจบโดยที่ไม่หลงลืม ทีนี้ในโครงสร้างของการ สังเกตและศึกษาแบบเดียวกันเนี่ยถ้าเราเอาไปจับใน เรื่องอื่น มันก็ง่ายขึ้น นะ เพราะมันสามารถบูรณาการไปได้ทุกเรื่องทั้งที่เป็น รูปธรรมนามธรรม ดังนั้นจึงอยากจะให้เราได้ศึกษาสังเกต โดยที่เราได้ผ่านหลักหลวงพ่อเทียนมาแล้วเนี่ยคำว่าตามดูเฝ้าดูศึกษาสังเกตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากละ แต่เราจะทำได้ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยสำคัญ บางทีเราก็สังเกตเล็กๆน้อยๆก็ทิ้งไป ก็หลงไปกับความเคยชินเหมือนเดิมนะ นี่ถ้าหากเราเฝ้าสังเกตบ่อยๆซ้ำๆซากๆลืมแล้วสังเกตใหม่เผลอแล้วสังเกตใหม่หลุดแล้วตั้งต้นใหม่ อย่างนี้เรื่อยไปมันต้องได้ มันต้องชำนาญขึ้นเรื่อยๆนะ นั่นก็จึงในการมาศึกษาที่นี่มันบรรยากาศมันช่วย ซึ่งในข้างนอกเนี่ยมันร้อนแทบจะ ระเบิดแล้วแต่ข้างในนี่เย็นสบาย มันน่าจะเป็นโอกาสให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ได้ลึกซึ้งยาวนาน ไม่ใช่อาศัยความสะดวกสบายทำอะไรตามใจสะดวก มันเป็นการเสียโอกาส แต่บรรยากาศอย่างนี้มันน่าจะทำให้เราศึกษาได้ละเอียดลึกซึ้งเรามีเวลาบรรยากาศช่วย ไม่มี ภาระธุระอะไรที่ต้องห่วงหาอะไรหรือวิตกกังวล เพราะนั้นเราก็จะต้องตั้งใจทำกันทั้งวันทั้งคืนนะ เราก็ไม่ควรเสียเวลากับกิจกรรมที่ไร้สาระหรือประโยชน์น้อยมากเกินไป หลายๆกิจกรรมสังเกตให้ดีเป็นกิจกรรมที่ไร้สาระและประโยชน์น้อย ก็ควรจะปล่อยวางไว้บ้างแต่ไหนที่มันมีประโยชน์ มากๆเห็นประโยชน์ชัดๆเนี่ยก็ควรทุ่มเทควรให้เวลามันมากขึ้น แล้วทางที่ดีที่สุดนะพยายามเกี่ยวข้องกันให้น้อยที่สุดต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ เพราะคนเรามันตกอยู่ในความเคยชินพอเห็นหน้ากันแล้วก็หาเรื่องพูดหาเรื่องคุยไปเรื่อยๆทั้งๆที่เรื่องจะพูดจะคุยเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นและเรื่องไร้สาระ แต่เราก็อดไม่ได้เพราะความเคยชินของเรา ถ้าเรารู้เท่าทันเราก็จะหยุดจะยั้งจะ เห็นก่อนแล้วก็หยุดได้ก่อน มันก็เป็นโอกาสได้ฝึกฝนตนเองในขั้นละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนา ในโอกาสที่เรามาฝึกฝนอย่างนี้ นั่นเองก็เราเหลือเวลาอีกน้อยวันนะพยายามเร่ง ศึกษาเร่งสังเกตเร่งสำรวมระวังตนเองให้มาก อย่าเกี่ยวข้องกันในทางที่ทำให้เสียเวลา อันไหนพอหยุดได้ก็หยุดอันไหนพอเย็นได้ก็เย็นอันไหนพอ ยั้งได้ก็ยั้งอย่าไป ตามอารมณ์ไปทุกเรื่องมันเสียเวลานะ ดูหลายคนก็ไม่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็เหมือนอยู่หลายคนโบราณว่า เป็นภาคปฏิบัติที่ดีที่สุดนะ นั่นก็ลองเอาไปศึกษาดูนะขออนุโมทนา